นี่คือน้ำส้มที่แพงที่สุดในประเทศไทย ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำส้มขวดเนี้ยมันมีดีอะไร ทำไมมันถึงกล้า กล้าที่จะขายแพงขนาดนี้นะครับผม แปดสิบ บาทนี่เฮียได้ข้าว สองจานครึ่งเลยนะเว้ย เป็นเนื้อส้มแบบ เป็นก้อนเลย และ นี่คือ รสชาติของ น้ำส้มที่แพงที่สุดในประเทศไทย สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมา รีวิวน้ำส้มที่แพงที่สุดในชีวิตกูเลยก็ว่าได้นะครับผม อันนี้เราสั่งมาจากเจ้าดังเลย ตอนแรกเราก็ทำการ search นะครับผมว่าน้ำส้มของเจ้าไหนที่แม่งแพงอ่ะ คือเรื่องเรื่องคือกูอยากกินของแพง อ่าที่เราเคยคุ้นๆอยู่ที่นึกออกอยู่เจ้าหนึ่งเลย ของพี่มอม มอมถนัดแดก น้ำส้มของเขานี่จะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับผมในราคา หนึ่งร้อย บาท อ่าเราคิดว่าแม่งแพงแล้วล่ะ เราเลยทำการสืบค้นเพื่อให้ได้ความแน่ใจว่ามันแพงจริงหรือเปล่า คือถ้าไม่แพงเราก็ไม่สั่งหรอก ของถูกกินไม่ได้ แล้วเราก็ได้เจออีกเจ้าหนึ่งนะครับผม อันนี้เราสั่งมาจาก ผัดไทยทิพย์สมัยนะครับผม อ่า ขึ้นชื่อเรื่องผัดไทย ครับ อร่อยไหม ก็ไม่รู้ ไม่เคยกิน แต่ว่า ประเด็นมันคืออยู่ที่ว่าน้ำส้มนะครับผม อันนี้คือน้ำส้มขวด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม กับ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม ซึ่งราคาเจ้าขวดนี้ตกขวดละ แปดสิบ บาท แล้วก็ส่วนขวดใหญ่ตัวนี้นะครับผมตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อันนี้เป็นราคาที่ ตามในเพจนะ แต่ว่าเขาก็จะมีแจ้งไว้ว่าราคาอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงตาม หน้าตามราคาส้ม อันนี้เป็นราคาในเพจไม่ใช่ราคาเราซื้อมา ราคาที่เราซื้อมานะผมเราซื้อมาจาก แอปแอปหนึ่งแล้วกัน จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เขาก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยกับค่าส่งเนาะ แต่นี่คือเราจะมาพูดในราคาที่เขาลงในเพจแล้วกัน ถือว่าแพงใช้ได้ ก็อยากแดกของแพงนะสมใจเลยของหม่อมนี่ดูกระจอกไปเลยนะ ก็ถ้าเทียบแบบว่าให้ดูแบบความ เป็นเทียบกับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ดีกว่า ของหม่อมนี่จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ยี่สิบ บาท แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก อะไรอย่างนี้ เราทำการคิดมาให้เรียบร้อยแล้วผม ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำส้มขวดเนี้ยมันมีดีอะไร ทำไมมันถึงกล้า กล้าที่จะขายแพงขนาดนี้นะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกัน มาครับผมเราจะมาเริ่มรีวิวกันก่อนนะผมก่อนที่เราจะเปิดขวดดื่มนะครับ อันนี้บอกกันเลยว่าเป็นน้ำส้มคั้นสดจำหน่ายวันต่อวันนะครับผมแล้วก็จะมีเขียนไว้เลยว่ามีส่วนผสมของเนื้อส้มนะครับผมอันนี้ก็เท่าที่ดูจากตาก็นี่นะเห็นไหมกล้องเห็นไหมงั้นก็จะมีเนื้อส้มลอยอยู่อย่างชัดเจนนะครับผม เรามาลองชิมกันนะครับ อ๋อ อ๋อมีกลิ่นส้ม ทุกครั้งเวลาตอนนี้เรารีวิวอาหารอะไรก็ตามเราจะต้องดมก่อนไม่ใช่พิศวาสอะไรนะทดสอบว่ากูยังได้กลิ่นจมูกกูยังปกติยังไม่ติดใช่ไหม ไม่น่าติดนะน่าจะติดอย่างอื่นมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ เออ อร่อย <laughs> อร่อยอีกแล้วก็ตายแล้วแดกอะไรก็อร่อย คือพอมันกินเข้าไปอ่ะ คือตอนแรก น้ำมันยังไม่มาเว้ยเพราะว่าเนื้อส้มแม่งอุดก่อนเลยเป็นเนื้อส้มจริงๆเลยนะ ก็อร่อยมีความ สดชื่น เออ ก็ ถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยเออรสชาติผมว่า โดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ความคุ้มเหรอ ขวดเนี่ย แปดสิบบาทว่ามีตังค์อย่างเดียวแดกไม่ได้เอาจริง ต้องมีรสนิยมด้วยเออต้องมีรสนิยมดีประมาณนึงด้วยถึงจะซื้อน้ำส้มอันนี้มากินอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคนปกติก็ กินส้มปะ กินส้มก็น่าจะ อร่อยกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเราเป็นคนไม่กินผลไม้ แต่ให้ถ้าให้ส่วนตัวถ้าเกิดให้กูเลือกระหว่างกินน้ำส้มอย่างเงี้ยกับกินส้มอ่ะกูก็เลือกกินน้ำส้มนะราคาแปดสิบบาทผมก็ว่ามันก็ก็แพงนะ เออ แปดสิบบาทนี่เฮียได้ข้าว สองจานครึ่งเลยนะเว้ย ให้ข้าวจานละสามสิบห้าบาทนี่ได้ สองจานประมาณสองจานเจ็ดสิบบาทเหลืออีกสิบบาทด้วยนะแต่รสชาติผมบอกเลยว่าอร่อยนะไม่ได้แบบมีไม่ได้แบบมีความแบบกินเสร็จแล้วมีขมปลายๆหรือว่าอะไรเงี้ยคือกินแล้วแบบหวานสดชื่นอันนี้คือดีเลยประทับใจใครอยากจะแดกก็แดกแต่กูแดกครั้งเดียวก็พอแล้วนะจบการรีวิวน้ำส้มที่แพงที่สุดนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ครับผมเช่นเคยนะผมเนี่ยเนี่ยกล้ามใหญ่ หุ่นดีเราจะทำการมีสาระขึ้นมานิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับเจ้าน้ำส้มนี่แหละคือหลายคนน่ะมองว่าส้ม กินอย่างขวดอย่างเงี้ย อ้วนไหม ผมบอกเลยนะครับผมว่าไม่ ไม่เหลือครับผมอ้วนแน่นอนนะครับผมส้มหนึ่งร้อยกรัมหมายถึงว่ากินทั้งผลนะจะได้แคลอรี่ประมาณหกสิบสี่แคลอรี่อ่า น้ำตาลก็จะอยู่ที่ประมาณสิบส่วนคาร์โบไฮเดรตก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสองเนาะ ประมาณนั้นน้ำตาลสิบเลยนะคาร์โบไฮเดรตสิบสองคาร์โบไฮเดรตสิบสอง ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกรัม คือส้มหนึ่งร้อยกรัม carb เท่ากับข้าวห้าสิบกรัมเอ้ยก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ก็ถือว่าดูดีแต่ทำไมผมถึงบอกว่าน้ำส้มกินแบบเนี้ยถึงอ้วนกว่ากินแบบส้มเป็นลูกๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ไอตัวเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันใช้ส้มกี่ลูกไง คั้นออกมาให้มันได้น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คือถ้าเกิดคุณไปกินแบบส้ม ลูกถึงสองลูกมันไม่มีปัญหาหรอกผมว่ามันโอเคแต่อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะใช้ส้มเกินหนึ่งร้อยกรัมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมวันนี้ทุกคนเห็นอุปกรณ์ข้างหน้าเราใช่ไหมครับจะมีเครื่องชั่งเครื่องคั้นแล้วก็อันนี้ครับผม อันนี้เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับผมที่เราไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้ออันนี้สองร้อยเก้าสิบห้ากรัมเนาะอันนี้เราซื้อมาอยู่ที่สี่สิบห้าบาท เราจะไม่พูดถึงเรื่องเปรียบเทียบราคาแล้วกันเนาะเราจะมาพูดถึงเรื่องโภชนาการนะครับผมเพราะว่ากูหุ่นดีนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาชั่งให้ดูนะครับผมว่าหนึ่งร้อยกรัมมันประมาณเท่าไหร่นะครับผม อืม นี่คือเท่าไหร่ละ โอ้ห้าสิบแล้วเหรอ อ่ะนี่ร้อยเกินมานิดๆด้วยต่อให้ ก็ ส้มสองลูกอันนี้ส้มสายน้ำผึ้งนะโภชนาการอย่างที่บอกไปก็จะมีน้ำตาลประมาณสิบคาร์บประมาณสิบสองก็เทียบกับการกินข้าวประมาณห้าสิบกรัมนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาคั้นให้ดูเลย อ่าคั้นให้ดูเลยนี่ ทำไมหุ่นดีแล้วแม่งมีสาระวะงงตัวเองมากเลย มา คั่วจริงๆอย่างพวกร้านที่เขาคั้นน้ำส้มขายเขาจะมีเครื่องที่ดีกว่านี้นะแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะเนี่ยไม่น่าจะต่างกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกอ่าเนี่ยใส่ครึ่งหนึ่ง เพื่อความแบบ บีบได้ดีขึ้นดีขึ้น อืม เละ เละ เอออันนี้แบบน้ำออกมาเยอะขึ้นนะ อืม อ่ะ โอเค นี่คือ ส้ม หนึ่งร้อยกรัมดูดิมันได้น้ำเท่าไหร่ อ่ะเนี่ย ยังไม่ถึงห้าสิบเลย หรือจะ ทำการต่อให้ก็ได้เพราะว่าเครื่องคั้นเราห่วย อาจจะตีไปได้เนี่ยผมว่าเต็มที่อ่ะสองลูกเนี่ยก็ไม่เกินห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าจะให้มันเต็มแก้วอย่างที่บอกไปก็จะใช้ส้มทั้งหมดสี่ลูกใช่ไหมก็ จะตกอยู่ที่ประมาณ ตีง่ายๆก็ประมาณส้มสองร้อยกรัมนะผมน้ำตาลก็จะอยู่ที่ยี่สิบนะครับผมแล้วก็คาร์บก็จะประมาณยี่สิบสี่ก็จะเท่ากับข้าวประมาณหนึ่งร้อยกรัม เอาตีง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าข้าวหนึ่งร้อยกรัมกับน้ำส้มหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนี่ความรู้สึกมันต่างกันไหม ก็น่าจะต่างกันนะคือกินข้าวมันก็น่าจะรู้สึกอิ่มท้องกว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไม กินน้ำส้มแบบเพียวๆอ่ะมันถึงอ้วนผลไม้บางอย่างมันก็มีน้ำตาลค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลาจะกินอะไรอ่ะไม่ใช่แบบว่า กินอย่างเดียว ก็หาหาข้อมูลหาความรู้นิดนึงอะไรอย่างนี้อย่างถ้าส้มอ่ะถามว่ากินได้ไหมผมว่ากินได้นะแต่ว่าแนะนำว่าให้กินเป็นแบบว่าทั้งลูกดีกว่าคืออย่างเมื่อกี้สองลูกอ่ะเวลาชั่งมามันหนึ่งร้อยกรัม ถ้ากินทั้งสองลูกเลยมันก็จะได้พวกกากใยด้วยได้พวกน้ำส้มได้อะไรอย่างนี้ด้วยมันก็จะอยู่ท้องกว่าการที่จะมาคั้นแบบนี้นะ ทำไมแบบว่าผอมแล้วเป็นคนดูแบบมีสาระอะไรอย่างนี้ สุดยอดไปเลยครับเฮียย้งเรามาย้อนกลับไปหน่อยไหมผมบอกว่าใช้ส้ม สี่ถึงห้า ลูกใช่ไหมจะได้น้ำหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าหมดห้าลูกเนี่ยจะได้น้ำหนึ่งร้อย ไอ้กล่องเนี่ยราคาที่เราซื้อมาคือสี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท ถึงจะได้น้ำส้มนะย้ำนะครับว่าน้ำส้มนะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินไอตัวไอตัวตัวเนี้ยที่ซื้อมา ถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะมันจะตกอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นนะครับผม อันนี้ถือว่าถูกไปเลยนะ ถ้าเทียบแบบเนี้ยถูกต้องไหม เออคือถามว่าคนมองว่าเฮ้ยน้ำส้มแม่งขวดเนี้ยแม่งแพงถามว่าแพงไหมก็แพง ขวดหนึ่งตั้งอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขวดนี้ตั้งแปดสิบบาทแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อส้มมาเนี่ยแล้วจะมาคั้นเองแบบเนี้ยกว่าแม่งจะได้แบบหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะ เออมันก็ราคา ซื้อแดกอย่างนี้เหอะ เออซื้อแดกอย่างนี้เหอะแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าถ้าเกิดในตลาดมันจะถูกกว่านี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นหน้าของมันอาจจะมีหน้าที่ราคาส้มถูกกว่านี้อันนี้คือ กูไม่รู้อ่ะกูเดินเข้าไปนะร้านสะดวกซื้อกูหยิบแล้วก็จ่ายตังค์เลยสี่สิบห้าบาทเลย อ่ะแล้วอันนี้คือที่มันแพงด้วยเพราะว่านี่เห็นป่ะมันปอกเปลือกมาให้แล้ว <laughs> คือรักความสะดวกสบาย อันนี้คือเป็นข้อมูลที่เรามาทำกันอย่างนี้ให้ดูนะ คือถ้าคนบอกว่าเฮ้ยผมไปซื้อส้มที่ทั้งลูกมาใน เป็นแบบเป็นเข่งเป็นอะไรสักอย่างแบบร้อยหนึ่งเออแล้วมันได้ทั้งเยอะมาทำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เรื่องของคุณ <laughs> อันนี้คือประสบการณ์ที่กูเจอไง เออแล้วคือแค่อยากจะทำตัวให้แบบว่ามันมีสาระเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมเทปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ อร่อยครับผมน้ำส้มทิพย์สมัยเขาเด่นเรื่องอะไรนะผัดไทยใช่ป่ะผัดไทยไม่แดกครับแดกแดกน้ำส้มนะครับผม บอกเลยอร่อยแต่สำหรับ ผมแล้ว ครั้งเดียวก็พอแล้วนะ เออแปดสิบบาทกูไปแดกอื่นดีกว่าเพราะจริงๆส้มกูก็ไม่แดกด้วย <laughs> กูทำทำไมวะเนี่ยไว้เทปหน้าเราจะไปทำอะไรนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ